ประกันสังคม ถ้ารายได้ไม่ถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้น ได้เติมเงินชดเชยครบ ห้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับช่อง The New Post Channel นะครับ The New Post Channel ของเราเป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ ไม่ได้ดูทีวี ท่านอาจจะพลาดข่าวสารที่สำคัญไปสำหรับท่านนะครับ เราก็จะสรุป ข่าวที่สำคัญสำหรับท่านมาให้ท่านทุกวันนะครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดไม่อยากเสียสิทธิ์ของท่านกรุณากด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่สำคัญของเรานะครับ ประกันสังคมนะครับ ถ้ารายได้ไม่ถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ลุ้น ได้เติมเงินส่วนต่างกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยให้ครบ ห้าพัน บาท นาน สาม เดือน เท่ากับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับครม.อนุมัติโครงการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการครับที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะครับ โครงการดังกล่าวจะจ่ายเงินชดเชยให้แก่ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่ยังส่งเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนนะครับ ภายใน สิบห้า เดือนและเพิ่งว่างงานในเร็วๆนี้จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ เนื่องจากลูกจ้างกลุ่มนี้จ่ายเงิน สมทบกองทุนไม่ถึง หก เดือนตามเงื่อนไข จึงไม่ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานหรือเลิกจ้างจากกองทุนประกันสังคม รวมถึงไม่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับที่ปิดลงไปแล้ว นอกจากการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนแล้ว กระทรวงแรงงานยังมีโครงการเยียวยาผู้ประกันตนที่มีรายได้ไม่ถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เนื่องจากผู้ประกันตนกลุ่มนี้นะครับได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยจากโควิด สิบเก้า ไม่ถึง ห้าพัน บาท เมื่อคำนวณจากสูตรเงินชดเชยในอัตรา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ค่าจ้างรายวันนะครับ ดังนั้นกระทรวงแรงงานจึงเสนอให้เติมเงินส่วนต่างให้แก่ผู้ประกันตนกลุ่มนี้ โดยล่าสุดเรื่องอยู่ในชั้นของคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการใช้เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม นางพิสมัยนิติไพบูลย์ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวถึงความกังวลของผู้ประกันตน และสื่อมวลชนพร้อมแจ้งว่าปัจจุบัน ประกันสังคมมีเงินกองทุน ว่างงานจำนวนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ซึ่งมีเพียงพอต่อการจ่ายสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมมีการประมาณการว่ามีจำนวนผู้มาขอสิทธิประโยชน์ดังกล่าวจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนคาดว่าเป็นเงินประมาณ สองถึงสาม หมื่นล้านบาท ซึ่งสำนักงานกองทุนมีเงินเพียงพอที่จะนำไปจ่ายสิทธิประโยชน์ดังกล่าวโดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด พร้อมทั้งได้เตรียมสำรองสภาพคล่องไว้รอการจ่ายเงินแล้ว ขอให้ผู้ประกันตนมั่นใจว่ากองทุนมีเงินเพียงพอ นอกจากนี้เงินลงทุน สองล้านล้านบาทยังอยู่ครบไม่ได้หายไปไหน หลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงจำนวน หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท คิดเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุน ได้แก่พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย พันธบัตรรัฐวิสาหกิจและกระทรวงการคลังค้ำประกัน หุ้นกู้บริษัทเอกชนที่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือและหน่วยลงทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ สอง ลงทุนในหลักทรัพย์จำนวน สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุน ได้แก่หุ้นสามัญ หน่วยลงทุนในหุ้นต่างประเทศ หน่วยลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐานทองคำ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการประกันสังคมที่กำหนดให้ต้องมีสัดส่วนหลักทรัพย์ที่มั่นคงอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลจะมีปริมาณที่สูงกว่าหลักทรัพย์ประเภทอื่นเนื่องจากเป็นการลงทุนที่สร้างรายได้ที่สม่ำเสมอให้กับกองทุน ประเด็นกรณีการจ่ายเงินช่วยเหลือประกันสังคมล่าช้ากระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการ เรื่องการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยให้ขยายความคุ้มครองผู้ประกันตนจากภัยอันเกิดจากโรคที่แพร่ระบาดในมนุษย์ โดยกฎหมายได้ประกาศ ลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม สำหรับประกันสังคมนะครับ ผู้ที่ได้เงินชดเชยไม่ถึงเดือนละ ห้าพัน นะครับ ท่านก็ จะได้เงินเพิ่มนะครับ เป็น เงินชดเชยกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ให้ครบ ห้าพัน นะครับ ท่านก็ไปดูนะครับ ท่านเข้าเกณฑ์นี้หรือเปล่านะครับ ก็ไปเช็คเงินเยียวยาของประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปอย่างราบรื่นด้วยดีนะครับ ครับสำหรับประกันสังคมนะครับ รายได้ไม่ถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับท่านก็ มีสิทธิ์ ลุ้นได้เงินชดเชยเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ เดือนละ ห้าพัน บาทนี่เป็นเงินชดเชยจากการว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยนะครับ ท่านก็จะได้ เงินชดเชยเพิ่มขึ้นมาได้เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ท่านก็ลองไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เงินชดเชย มาใช้จ่ายภายในครอบครัวนะครับ ผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปด้วยดีนะครับ The New Post Channel ของเราก็จะนำเสนอข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องนะครับข่าวสารที่จำเป็นที่สำคัญสำหรับท่าน ถ้าท่านไม่อยากพลาดข่าวที่จำเป็นที่สำคัญสำหรับท่านนะครับกรุณากด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่สำคัญสำหรับท่านนะครับขอบคุณครับ เอาจบแล้ว จบแล้วไม่รู้เรื่องเลยทีนี้